เสื้อคุณนายผู้ว่าครับผม เป็นเสื้อลูกไม้ครับ คอตั้ง ด้านหน้าจะเป็นระบายนะครับ ระบายตรงจากเอวโค้งขึ้นไปบนไหล่แล้วก็โค้งลงข้างหลังนะครับผม ตรงขึ้นไปบนไหล่แล้วลงข้างหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนตรงเอวต่อเอวเป็นสะโพก รูดเพื่อเป็นระบายครับ ครับตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นระบายใช้ผ้าส่วนเรียกว่าตรงชายผ้านะครับผมมาแต่งนี่ครับจะโค้งลงมาด้านหลัง โค้งลงมาด้านหลังครับ จะมาจดตรงเอวเหมือนกันกับข้างหน้าตัวนี้เราหมดไว้เพราะว่าเสื้อหุ่นเล็กกว่าเสื้อครับผมครับสองข้าง ระบายตัวนี้จะมาจากด้านหน้าที่เราเห็นด้านหน้าเมื่อกี้ครับด้านหลังประมาณนี้ครับครับ ตัวนี้เป็นลูกไม้ใยบวบครับลูกไม้ใยบวบนิ่มนะครับ ตรงระบายด้านหน้าจะรูดนะครับรูดให้พอง จะเป็นระบายรอบคอตั้งครับ ตอนนี้เตรียมงานแห่เทียนครับผมครับ ด้านข้างระบายจะตกลงมาประมาณสัก5 นิ้วครับ5 นิ้วจากตรงไหล่ครับแขนจะเป็นแขนกระบอกครับแขนกระบอก ปลายแขนใช้ชายผ้าครับแขนกระบอกเรียวนะครับด้านหน้าสวยครับครับรูดให้พลิ้วครับด้านหน้า เสื้อตัวนี้ใช้ผ้าส่วนมากจะเป็นตรงชายผ้าครับ เป็นหลัก เพราะว่าแต่งทั้งหมดเป็นตรงชายตรงริมผ้านะครับผมริมผ้า ริมจะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ตัวนี้ค่อนข้างสวยครับสวย ใช้ผ้าเยอะหน่อยครับ ส่วนสีม่วงลายขอนี่ก็เป็นงานแห่เทียนเหมือนกันครับแต่เป็นวันเปิดงานวันที่30ครับจะเป็น ชุดไทยเรือนต้นครับคอกลม ผ้าถุงสำเร็จครับ นี่ครับตัวนี้คือเตรียมงาน แห่เทียนนะครับคุณนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลนะครับผม ครับ จะไปมองเดี๋ยว ถ่ายเข้ามาใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับผม ครับ ช่วงนี้ทางร้านเยอะครับเยอะผ้าลูกไม้นี่เยอะมาก เวลามันกระชั้นเข้ามาเลยครับวันที่ 1งานต้องเสร็จก่อนวันที่ 1นะครับผมวันที่ 30เนี่ยต้องส่งงานลูกค้าทั้งหมด